มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หม่ำเฉลยสาเหตุทำโหน่งผอมซูบจนแฟนๆเป็นห่วง น่าจะมาจากสองข้อนี้ค่ะ เล่นเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่า เมื่อได้เห็นภาพล่าสุดของตลกชื่อดัง โหน่งชะชะช่า ที่ผอมซูบลงไปจากเดิมมากล่าสุดหม่ำจกมก ขอเคลียร์แทนน้องชายคนสนิทแบบฟังแล้วต้องร้อง เอ๊ะ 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 โดยพี่หม่ำเปิดใจ หม่ำบอกว่าต้องออกมาเปิดใจเปิดเผยถึงสาเหตุ การผอมลงของโหน่งชะชะช่าผ่านทางรายการนะคะว่า สาเหตุมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกน่าจะเป็นงานเยอะ อย่างที่สองเกม เมียจับได้ว่ามีกิ๊ก ก่อนจะขยี้โหน่งต่อนะคะว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าถามว่าห่วงไหม พวกนี้ไม่เข็ดไม่เหมือนพี่ พี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว เรียกว่าเป็นคำตอบที่นอกจากจะไม่เคลียร์แล้วนะคะ ยังทำเอาพี่โหน่งต้องสะดุ้งไปอีกค่ะ ส่วนความจริงที่มาจากความผอมขนาดนี้เกิดจากอะไร คงต้องรอฟังเจ้าตัวเคลียร์ด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ